สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือภารัตพนุกรรมขอพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี ตุลนะครับผมในเดือน กันยายนพ.ศ. 2568 เริ่มจับไพ่เลยนะครับ ไพ่ใบแรกจับได้ไพ่สามดาบ สามดาบ ไพ่นี้พูดถึงพื้นดวงชะตาและดวงจรในช่วงนี้ ไพ่ใบนี้ผมจะบอกว่า ดูเหมือนไม่ดีนะดูเหมือนจะไม่ดีนะแต่จริงๆแล้วไพ่ใบนี้คือ มีอะไรก็ให้มันเกิดไปเถอะ ไพ่ใบนี้คือสามดาบปักที่หัวใจ ความจริงมันก็ไม่ดีจริงๆด้วยแหละแต่ว่าไพ่ใบที่2ไพ่ใบที่3ไพ่ใบที่4คือตัวตัดสินไพ่ใบนี้คือดวงช่วงนี้คร่าวๆที่มันจะเกิดขึ้นโดยเป็นภาพรวมเฉยๆว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรโดยรวมๆเลยบอกว่าไพ่นี้ถ้ามันปักแบบนี้เลยบอกว่า ให้ระวัง อุบัติเหตุในช่วงนี้แต่ผมจะบอกว่าคำว่าระวังนี่คือถ้าคุณแบบไม่ประมาทอะไม่แบบฉี่ๆชอบๆไม่แบบว่าเอ้ยไอ้นู่นมันอย่างนั้นอย่างงุ้นอย่างนี้แบบไม่แบบ ก็ย้อนกลับมาคำเดิมว่าถ้าไม่ประมาท ดูมีสติ ก่อนข้ามถนนระวังก่อนที่จะไปเซ็นเอกสารอะไรเงี้ยระวังอีกอย่างหนึ่งคือระวังอารมณ์โมโหระวังเรื่องคนรักอะไรเงี้ยถ้า คุยกันโดยที่ใช้อารมณ์ ก็จบไม่สวย หรือบางทีอารมณ์ของเราอาจจะกระฟัดกระเฟียด ป่วย เพราะอะไรเรื่องหัวใจ หัวใจยังไงอารมณ์โมโหมากเกินไปอารมณ์ติดอ่ะเขาเรียกว่าติดได้หมดเลยนะติดคือผมไม่ต้องพูดว่าติดคืออะไรก็คือจะบอกว่ามันได้หมดเลยคือเรื่องเกี่ยวข้องกับปัญหาหัวใจทั้งหมด เดือนเนี้ยช่วงเดือนสิงหากันยาระวังเป็นพิเศษปัญหาหัวใจทั้งหมด บางทีอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรหรอก มันยังจะเกิดเลย เพราะฉะนั้นถ้าไม่ระวังล่ะก็ยิ่งเกิด ผมพูดเลยนะว่าความแม่นมันเท่าไหร่ ความแม่นจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อคุณไม่ระวัง จะถามว่าวิธีระวังทำไงก็อย่าโมโหดิ ถามว่าเรื่องงี่เง่าเรื่องความ บาดหมางเรื่องทะเลาะกับคนรักคนรักไม่ได้จำเป็นต้องเป็นแฟนเสมอนะพ่อแม่ก็ได้พี่น้องก็ได้คนรอบตัวก็ได้มันจะเกิดปัญหาแบบงี่เง่าด้วยความที่เกิดจากห้องจากแบบ เราโมโหนิดนึงเรามีอารมณ์แบบขุ่นมัวแล้วมันจะขยายขยายขยายจนกลายเป็นแบบนี้อีกอย่างหนึ่งคือคนที่คบซ้อนให้ระวัง รักสามเศร้า เห็นไหมสามดาบปักหัวใจ รถไฟชนกัน อันนี้ผมพูดพื้นดวงก่อนเลยนะไอ้ผมพูดดวงจรก่อนเลยนะว่ามันจะเกิดประเภทพวกนี้เกิดขึ้น ถ้าคุณไม่ได้เป็นแบบนี้เป็นไง คุณเป็นคนลมเย็นมากเลย ไม่ต้องกลัว แต่มันก็จะมีดวงให้เกิดขึ้นได้สำหรับคนราศีตุล จะน้อยขึ้นเยอะ เพราะว่าดวงมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้สำหรับที่ไพ่มันเกิดขึ้น แต่มันจะเกิดขึ้นน้อยลง อันนี้ผมบอกความลับของดวงแล้วนะ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่า ถ้าไพ่ใบนี้เกิดขึ้น ดวงจรล่ะ เอ้ยดวงพื้นดวงเป็นไง อันนี้ผมเมื่อกี้ผมพูดถึงดวงจรนะ ความจริงราศีตุลเนี่ย พื้นดวงจริงๆแล้วเนี่ย เป็นราศีที่มีเสน่ห์ เห็นไหมสามดาบปัก ทำไมถึงดูเหมือนมีเสน่ห์ มันไม่ได้ดูเหมือนหรอก มีเสน่ห์จริง สามดาบปักเนี่ยแบบนี้ เขาเรียกว่าราศีที่รถไฟชนกัน ชอบคบซ้อน หรือถ้าไม่ได้ชอบคบซ้อนก็ต้องมีคนอื่นมาหลงรักมากกว่าหนึ่งคน มีเสน่ห์เกินนะ มันก็เลยแบบเขาเรียกว่า พ่อเจ้าพ่อคุณดุลช่อง มีเสน่ห์เยอะ ผู้หญิงนี่แบบโอ้โห ผู้ชายต่อคิวเรียงกันแบบหัวกระไดบ้านไม่แห้ง เป็นอย่างนี้เยอะนะสำหรับราศีตุล ถ้าถามว่าผู้ชายจะเผด็จศึกผู้หญิงคนนี้ต้องลากเข้าไปริมแม่น้ำ ผมไม่ต้องบอกนะลากไปทำไม แล้วก็พายเรือไปไกลๆ อันนั้นเสร็จแน่ รับรอง ราศีตุลเสร็จแน่ นะครับผมให้เขาไม่มีทางเลือกทางอื่น แต่มันอาจจะถ้าเป็นแบบนั้นเดี๋ยวจะออกข่าวหน้าหนึ่งไม่ต้อง ถ้าถามว่ามันต้องมีทีเด็ดพิชิตใจ ทีเด็ดพิชิตใจทำไง ทีเด็ดพิชิตใจเช่นคุณเป็นเจ้าบุญทุ่ม ราศีตุลเนี่ยจะบอกว่าเอาใจยากก็จริง แต่ถ้าเกิดเจอ พูดตรงๆนะ สาวราศีตุล ถ้าเจอผู้ชายหล่อ ผู้ชายรวย ผู้ชายที่ดีแสนดีแบบเทพบุตรขี่ม้าขาว ใครไม่โง่เอามั่ง ผู้หญิงราศีตุลเป็นผู้หญิงที่ดูขาด ถ้ามีระหว่างผู้ชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนดี กับผู้ชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนดีกว่า แต่ดีจริง ดีจริงไอ้คนนั้นผู้ชายคนแรกนี่อาจจะดี แต่ว่าเปลือกนอกมันดีเฉยๆ ผู้หญิงราศีตุลมันมีเซนส์นะ มีเนี่ยสามดาบเข้ามาปักหัวใจเนี่ย คือคู่แข่งทั้งนั้นเลย ที่ว่าแข่งกันจะเอาตัวคุณ ผู้หญิงราศีตุลสามารถมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือ เลือกไอ้ที่มันใช่ที่สุดได้ ไอ้ที่มันไม่ใช่มันเตะทิ้งไปหมด เนี่ยแหละคือความหมายของราศีตุลที่ว่าสามารถเลือกผู้ได้ดีที่สุด ผู้ชายก็ไม่โง่ครับ ผู้ชายราศีตุลผมจะบอกตรงๆเลยนะ ว่าผู้ชายราศีตุลมักจะได้ผู้หญิงที่ดีและรวย แบบรวยแบบเหมือนกับตกถังข้าวสารเลยแหละ ถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นบอกมีไกด์มาก่อนน่ะ เขาว่าบอกมีไกด์เข้าใจไหมครับ เพราะงั้นคือไม่มี อะไรเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ขออนุญาตพูดอย่างนึงว่า ผมอาจจะเป็นคนที่ปากไม่ค่อยดีปากตรงนะแต่ว่าเวลาพูดอะไรผมก็พูดตรงๆนะเพราะฉะนั้นใครที่มาดู ลายมือไพ่ซีหรือโงเ่เฮงอะไรกับผมเนี่ย ผมจะเป็นคนพูดตรงๆแต่ผมจะถามก่อนว่า ไอเนี่ยพูดได้เปล่า ถ้าพูดไม่ได้ก็บอกผมว่าไม่อยากฟังไม่ยอมรับผมก็จะไม่พูด แต่ถ้าบอกว่าพูดได้หมดเลยผมก็จะพูดนะครับผมถ้าเวลามาดูหมอผม อันเนี้ย คือจะบอกว่าราศีตุล ยังไงก็มีเสน่ห์ยังไงเป็นคนมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าข้ออย่างหนึ่งที่ราศีตุลได้เปรียบสองราศีคนอื่นๆมีเสน่ห์นั่นเองราศีกุม มีเสน่ห์ แต่ว่าราศีกุมไม่สู้ราศีตุลราศีเมถุนมีเสน่ห์ที่สุดแต่มันมีบางเรื่องที่สู้ตุลไม่ได้ แต่ข้อเสียของราศีตุลที่พอๆกับราศีเมถุนคืออะไร ราศีเมถุนเนี่ยเป็น ราศีที่อารมณ์รุนแรงอารมณ์แปรปรวนเพราะมันเป็นสองคู่ไงมันเป็นคู่ที่แบบว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแต่ตุลเนี่ยร้ายกว่าอีกตุลนี่มีความสามารถสูง เหมือนพวกราศีเมถุนเป็นยังไงราศีตุลก็เป็นอย่างนั้น ราศีตุลนี่เก็บเงินไม่อยู่นะผมใช้คำนี้ ราศีตุลเก็บเงินไม่อยู่แต่ข้อดีของราศีตุลผมพูดข้อดีบ้าง เขาเรียกว่าไอเดียสร้างสรรค์คิดอะไรออกมาเป็นเงินเป็นทองได้หมดเลยว่าผู้หญิงราศีตุลมักจะหาเงินเก่ง อะไรเป็นเงินเป็นทองนี่แบบคว้าได้มับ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 ผู้ชายราศีตุลก็ทำงานเก่งอะไรที่ต้องใช้คำพูดใช้วาจาใช้ไอเดียสร้างสรรค์คิดอะไรเป็นเงินเป็นทองผู้ชายราศีตุลนี่จับได้หมดแต่ถามว่าถ้าได้คู่รวย มันจะช่วยส่งเสริม เช่นเอาเงินไปปั้งไปลงทุนมันจะแบบคิดไอเดียผลิตเงินรู้ว่าหุ้นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นเงินเป็นเงินเป็นเงินได้หมด นะครับผมนี่แหละคือความสามารถราศีตุลวันนี้จบพื้นดวงไปแค่นี้ก่อนเอาดวงจรก่อน เนี่ยเลยบอกว่าช่วงนี้ไอ้ความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยถ้าใครยังสาวยังหนุ่ม มันจะทำร้ายคุณ เพราะว่ามีโอกาสที่รถไฟจะชนกันปั้งปั้งปั้ง ได้เยอะรถไฟชนกันแหลกลาน สามดาบเนี่ยเลยบอกว่าบางคนเนี่ยถามว่าหัวใจอาจจะมีปัญหาได้ เลยบอกว่าไม่ใช่หมายถึงว่าจะปล่อยให้รถไฟชนกัน เลยบอกว่า บางคนมันเจอจริงๆอ่ะ มันเจอมันหนีไม่พ้นอ่ะบางคนอาจจะหนีไม่พ้นจริงๆก็เลยบอกว่าถ้าเรารู้ว่า แบบนี้มันไม่ดี ก็จำเป็นจะต้องให้มันเจอซะ เราก็ไม่ทำอีก ผมไม่ได้บอกสนับสนุนว่ารถไฟชนกันทำแบบนี้มีครบซ้อนแล้วมันดีมันไม่ดีนะครับผม มันไม่ทำให้ความรักยั่งยืนหรอก เลยบอกว่า อย่างหนึ่งใช่อันนี้ผมพูดแค่นี้พอนะเรื่องครบซ้อน และอย่างหนึ่งคือเรื่องของการที่ ปะทะกับคนอื่นปะทะกับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นพี่น้องพ่อแม่หรือยังไงด้วยการปะทะคารม มันจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้น ให้ระวังนะไม่ได้บอกว่าให้กลัวจนหัวขดจน โรคจิตนะไม่ใช่นะเลยบอกว่า ถ้าคุณระวัง อย่างน้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้น 100% หรือยังไงถ้าเกิดมันจะลดน้อยลงเขาเรียกว่าลดพลังของมันลงเยอะมากนะครับผม แต่เนี่ยถามว่าบางทีไพ่นี้ก็คือไพ่ที่คุณอาจจะ อดรนทนไม่ไหวหรือบางทีมันถึงขีดสุดของ ตรงเนี้ยหัวใจแล้ว เหนื่อยอ่ะไพ่เหนื่อยก็ได้จนแบบบางทีมันไพ่ของการเจ็บป่วยก็ได้นะใช้คำนี้ เนี่ยแล้วไพ่นี้คือเหนื่อยไงผมพูดว่าเหนื่อยไง เห็นไหมว่าราศีตุลความจริงราศีตุลบางคนบอกอุ้ยตุลสบายใจเฉิบตุลไม่ต้องทำอะไรตุลนี่แบบหลั่นล้า ถ้าคุณได้สามีรวยหรือได้ภรรยารวยจะเป็นแบบนี้ไหมมันก็ต้องมีเรื่องอยู่ดีแหละไม่ใช่ว่าสามีรวยภรรยารวยแล้วมันจะหลั่นล้าได้ที่ไหนมันต้องผมจะบอกว่าถ้าคุณเกิดเป็นคนหรือเกิดเป็นอะไรแล้วแต่นะ มันย่อมมีกรรมของตัวเอง ไม่มีใครหรอกนะที่บอกว่ามีชีวิตอยู่ แล้วมันจะ สบายตลอดชีวิต ไม่ต้องมีทุกข์ไม่ต้องมีอะไรเลยมีแต่เพียงแต่ว่าเราจะรับมือกับทุกข์ตรงนั้นด้วยการคิดบวกยังไงได้บอกว่าเราควบคุมสถานการณ์ไม่ได้แต่เรา ควบคุมไอ้ตรงเนี้ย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 ความคิดกับความรู้สึกได้ พลิกมันให้กลายเป็นบวกอย่างเช่นสมมติผมไม่ต้องสมมติหรอก คุณน่าจะคิดเองได้เลยบอกว่าไพ่นี้คือผู้หญิงเนี่ยรูปสิงโตอยู่ จะบอกว่าเหนื่อยแต่ปลอบใจตัวเองมันก็คือการคิดบวกอย่างหนึ่งนะปลอบใจตัวเอง ปลอบใจตัวเองสมมติว่า รถชนกัน บอกว่า อ่ะให้ทายว่ารถชนกันจะคิดยังไงดีรถชนกันก็ไปสายไปงานสายก็บอกว่า แต่ผมจะบอกว่าไปงานสายไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเรามานั่งปลอบใจตัวเองไปงานเลี้ยงสาย ไม่ต้องไปงานเลี้ยงนะไปที่ทำงานสาย คุณก็ต้องหาวิธีทางไปให้เร็วที่สุดแล้วค่อย แบบยังไงก็ได้ให้ไกล่เกลี่ยปัญหาตรงนั้นไปอ่ะอาจจะหาคนมาคอยเคลียร์หาประกัน ตรงนั้นแหละที่เป็นวิธีที่ถูกไม่ใช่ว่ามานั่งคิดบวกคิดบวกก็อยู่ตรงนั้นแหละคิดบวก เลยบอกว่า วันนั้นคุณจะคิดยังไง คุณต้องคิดหาทางอะไรก็ได้มาทำให้สถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นทางออกให้คุณคิดบวกให้ได้ในเวลาหลังไม่ใช่ว่ามานั่งแบบคิดบวกนะตอนเวลาที่แบบรถชนกันคิดบวกคิดบวกคิดบวกอันนั้นนะ เขาเรียกว่าโง่ เนี่ยเลยบอกว่าไพ่ใบนี้คือ ปลอบใจตัวเองแล้วก็คอยกดอารมณ์ตัวเองเอาไว้อย่าให้สิงโตตัวนี้มันโผล่มาได้ในเวลาที่ผ่านมา แต่ไพ่นี้หมายถึงเหนื่อยก็ต้องทน แต่ว่าการทนไม่ใช่คำตอบ เพราะว่าไพ่ใบนี้ มันจะระเบิดขึ้นสักวัน ไพ่นี้คือทนจนไม่ไหวละ ราศีตุลนะ ทนจนไม่ไหวเห็นไหมดาบปักสิบดาบปักผู้หญิงคนนี้เลย แน่นิ่งนะเห็นไหม แน่นิ่งไปนะ แต่ว่าสุดท้ายตอนที่วิญญาณออกจากร่างก็คือสุดท้ายของชีวิตผู้หญิงคนนี้เขาไม่อยู่แล้วไง พอวิญญาณออกจากร่างไปสู่ภพใหม่ที่ดีกว่า แสดงว่าต่อจากเดือนสิงหาเดี๋ยวเดือนอะไรวะ สิงหากันยาเนี่ยเลยจากเดือนกันยาไปจะดี ไม่ต้องถึงให้เลยเดือนกันยาไปหรอก เอาเดือนกันยาเนี่ยแหละเพราะเราทำนายเดือนกันยา ได้ จังอะนะได้อะไรวะ จัดเมนนะครับผม จัดเมนนี่คือประกาศชัยชนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะลงทุนไม่ว่าจะเล่นหุ้นไม่ว่าจะ ทำร้านเสริมสวยไม่ว่าจะ ขายของเก่าไม่ว่าจะ ลงทุนที่ดินทุกอย่างผมเอาเยอะแยะตะแป๊กไก่ไปหมดเลยนะ ความรักอะไรแล้วแต่มันแต่ถ้าเป็นความรักผมแนะนำอย่างหนึ่ง มันจะเป็นการประกาศอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวคุณถ้าคุณยังทำสิ่งที่ผิดอยู่ มันจะเผยออกมาหมดเลยเหมือนกับ <laughs> อะไรอะวัดอะไร ผมไม่พูดนะ แต่ว่า ทำสิ่งที่ผิดอยู่ระวังหน่อย เลยบอกว่าไพ่นี้คือ มันเป็นไพ่สามดาบปักหัวใจหมายถึงบางทีสิ่งที่ไม่ถูกต้องจะถูกชำระล้าง แล้วไพ่นี้คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถ้า อยู่ในองค์กรที่ผิดอยู่แล้ว มันจะได้ไปองค์กรใหม่เลยไปเริ่มต้นใหม่เลยก็เลยบอกว่าใครทำผิดสรุปง่ายๆคือใครทำผิด เตรียมตัวสวย แต่ใครทำถูกต้องทุกอย่างที่ทำมามันไม่มีอะไรผิดอะมันโปร่งใส มันจะดีครับถูกประกาศแล้วว่าประกาศผลว่าคุณถูกรางวัล อะไรเงี้ย แต่ต้องเกิดจากการกระทำ มันเหมือนกับว่าถ้าคุณไม่เคยทำอะไรมาไว้ก่อนเลยมันไม่เกิดขึ้นหรอกสิ่งดีๆอ่ะ กรรมคืออะไรกรรมคือการกระทำ การกระทำมันจะทำให้เกิดผลลัพธ์ เนี่ยก็เลยบอกว่าไพ่นี้คือการกระทำทำดีมาหรือยังทำบุญสร้างบุญมามากพอไหม ถ้าไม่เคยสร้างอะไรเลยแล้วจะหวังเหรอ ก็ไม่ต้องหวัง เนี่ยแหละ เลยบอกว่าถ้าผมให้เป็นข้อคิดนะ ถ้าคุณอยากโชคดี จงสร้างบุญบุญได้แก่อะไรต้องบอกอีกเหรอ บุญได้แก่อะไรผมพูดแค่นี้พอ ใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมติดต่อ ทักไลน์ดีมันได้ที่ไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับ ไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือ Line OA ผมดู2อย่างไอ้ดูผมดู3อย่างไลน์ไอ้ผมดู2อย่าง ลายมือพี่ซีโงเฮง ใครต้องการดูลายมือพี่ซีโงเฮงก็ไลน์ดีธารัช256หรือ Line OA Line OA ผมพูดซ้ำพูดซากว่ามันคือลิงก์ มันเป็นช่องทางธุรกิจ ถ้าใครอยากเป็นเพื่อน ก็ไลน์ tharush256 นะ แต่มันรับได้จำกัด แล้วเดี๋ยวนี้ผมก็ค่อนข้างเลือกด้วย แต่ก็ไม่ได้เลือกมากอะไร ถ้าเห็นว่าหน้าตามันโอเค หน้าตาแบบ ไม่ได้แบบโปรไฟล์ปลอมจนเกินไปผมก็รับนะ แล้วเวลาดูผมดูสดๆผ่านทางตัวไลน์เป็นคนที่เต็มที่กับคุณ ดูสดๆผ่านทางตัวไลน์เต็มที่ถกคอกันนะครับผมเต็มที่เป็นหมอดูเป็นโค้ชที่เต็มที่กับคุณ ผมมีโอกาสการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระชินีอุปถัมภ์ด้านลายมือพี่สี่ และโงเ่เฮงแล้วก็มีโอกาสการจบการโค้ชจากสถาบัน Neuro Linguistic Programming ที่มูลนิธิสิงคโปร์นะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการมาที่สำนักงานก็มาได้สำนักงานผมต้องนัดก่อนล่วงหน้านะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เลือกเหมือนกันในการรับคนมาที่สำนักงาน นะครับผมก็แล้วต้องรอคิวด้วยที่สำนักงานลายมือไพ่ซิงโงเ่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงาน นะครับผมเต็มที่ชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบเห็นตัวเป็นแบบคุยกันจับมือคุยกันเห็นตัวมันเป็นสี่อย่างจุใจชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบที่ทำงานแบบ VIP นะครับผมกับแบบธรรมดาลายมือ4 ชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง สองอย่าง VIP กับธรรมดาขอเราช่องหน่อยที่อยู่มาได้นะครับผม ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมจะเป็นกำลังใจด้วยเพื่อว่าคลิปใหม่ๆคลิปดีส่งไปเรื่อยๆฝากกดติดตามกด subscribe กดถูกใจกดแชร์นี่รายอย่างท่านนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ